หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชสักการะอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาณเจดีย์สถานและพระอารามหลวงในจังหวัดสระบุรีชั่วนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พร้อมใจกันมาร่วมงานพระราชพิธีสงกรานต์ในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติพระไตรปิฎกให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพื่อเป็นหลักให้พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิก
สำหรับทั้ง8ท่านนะครับก็มีท่านนายกสมัยแก้วเกียรติเที่ยงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองวัดหนองจำปาเทียนราชบุรี ท่านบรรณภาแพงเท้านะครับรองนายก โรงเรียนจันเรียนสกุลวิทยาลัยสระบุรีและท่านผู้ว่าการสมาชิกสภานะครับ
อย่างอเนกประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะโดยไม่ได้ทรงคำนึงถึงความยากลำบากแห่งพระวรกายแม้ในโอกาสที่ต้องเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดย เคยเห็นหน้าไหม เห็นไหมครับไม่เคยเห็น ตอนนี้ไม่เคยเห็น แค่อะไร แค่อะไรครับ แค่ตัง ภาพแข็งแรงครับ มาจากไหนครับ จากโบสถ์ ลพบุรี
ครับครับประเพณเข้ามาหน่อยครับ
ที่จะ
ประเพณด้านซ้ายเลยครับประเพณครับผมสวยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หมอรู้โชคไปอีกหน่อยครับ
สี่มาจากที่ไหนครับ
ครับผม
สัตหีบสุขภาพ